Hi เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับตะวันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มารีวิวน้ำหอมนะคะ แต่ว่า เราจะมา จะมา รีวิวผักอบกรอบค่ะ ไปดูกันเลย อันนี้เราก็แอบแกะกินมาแล้วนะคะทุกคน เออ ไหน มาแกะดูซิ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง อืม ชึบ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  กินอันแรกกันเลย อันแรกนะคะ คือกระเจี๊ยบนะคะ ดูเขาให้มาชิ้นใหญ่มากทุกคน ไหนลองชิมสิ อืม กระเจี๊ยบนะคะ กรอบมากนะคะ จะมีความกรอบ คือ เป็นรสชาติของกระเจี๊ยบเลยอะ แต่ว่ามีความกรอบ อืม อืม เคยกินกระเจี๊ยบที่เป็นแบบที่เขาลวกอะทุกคน มันก็จะมีความแบบเหม็นเขียวเนาะ กินยาก แต่ว่า พอเขาเอามาแปรรูปเป็นผักอบกรอบนะคะ มันก็ทำให้เราแบบ กินง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ มีชิ้นต่อไป อันนี้นะคะมันเทศ อืม มันเทศนะคะ มีความ มีความหวานของมัน รสชาติมันเทศเลยแหละ อืม ชิ้นต่อไปนะคะ เห็ดหอมค่ะ ที่เขาแบบนิยมกินกันที่สุดนะคะ อืม อร่อย เห็ดหอมอร่อยมากนะคะ มันม่วงค่ะ มันม่วงกับมันเทศสีเหลืองนะคะ โดยส่วนตัวเราเราคิดว่ามันก็มันก็จะรสชาติเหมือนกัน เพียงแค่ว่า สีมันแตกต่างกันเฉยๆ ไหนชิมสิ กรอบมาก กรอบมากค่ะทุกคน ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้อะไร แรดิชหรือเปล่า อืม แรดิชสีเขียว ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่เคยกิน ไม่เคยกินสดๆ ก็เลยไม่รู้ว่าแบบ รสชาติจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง เพิ่งเคยกินอบกรอบนะคะ อันนี้ อันเดิม radish เรากินไปแล้ว มา อันนี้แครอทนะคะ ใช่ไหม ไม่ใช่แครอทสิ บีทรูท บีทรูท เออ บีทรูท อันนี้บีทรูท อันนี้แข็งนิดนึง แข็ง นิดนึง แต่อร่อย นี่นะคะ อืม แข็ง แต่อร่อย อันนี้กล้วย กล้วยนะคะ จะมีความ คือเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลนะเนาะ มันก็จะมีความหวานของกล้วยอ่ะ เป็นกล้วยฉาบอ่ะ อืม อันนี้ขนุน ขนุนนี่คือ the best อีกแล้วนะคะ ชิมสิ กรอบมาก ขนุนกรอบมากค่ะทุกคน อะไรอีก อะไรอีก พุทรา พุทรานะคะ อืม รสชาติก็จะเหมือนพุทราเชื่อมอ่ะ นี่อะไร แครอท อ่ะ พุทราอีกลูก ปิดท้ายก่อนปิดคลิปนะคะทุกคน อืม ฮะ มันก็จะแบบ เหนียวบางลูกนะคะ มันจะไม่ได้แบบ เหนียวไปซะทีเดียว เหนียวไปซะหมดถุงทีเดียว มันก็จะมีอันที่กรอบ อันที่เหนียวบ้าง อีกรอบ บีทรูท เอ้ย radish เหรอ บีทรูท radish อะไรไม่รู้อะสีเขียวเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน